สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยครับ วันนี้คงจะต้องมาพูดในเรื่องของสารจับยาง MAX4 ผลิตจากกรดธรรมชาติ ใช้ผสมผสานกับกรดฟอร์มิกนะครับ ซึ่งเราจะใช้ในอัตราส่วนที่เท่าๆกันก็คือหนึ่งต่อหนึ่งลิตร หลังจากที่ทำการเจือจาง ในการผสม ทำกรด หยอดน้ำกรดยางก้อนกัน ซึ่ง จะมีผลดีอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทดลองให้ดูในเรื่องของการ ละลายน้ำได้เร็ว มากน้อยเพียงใดติดตามดูการละลายของสารจับยาง MAX4 กันนะครับ หลังจากที่เราทำการคนในการละลายของสารจับยาง MAX4 แล้วนะครับ ใช้ระยะเวลาอันรวดเร็ว ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที สารจับยางของเราก็ทำการละลายน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สารตัวนี้สามารถละลายในอากาศ ได้ด้วยนะครับเมื่อท่านใช้แล้วควรปิดฝาให้ เรียบร้อยนะครับอย่าเปิดทิ้งไว้จะทำให้สารใน ขวดนั้นละลายหมดได้เพราะโดนอากาศก็ละลายนะครับ ย้ำเตือนนะครับฝากไว้นะครับ
นี่นะครับ ใช้กรดยาง สารจับยาง บวกน้ำกรดฟอร์มิก หนึ่งต่อหนึ่ง รู้สึกว่าน้ำยาง แข็งไวแข็งตัวเร็ว ดูอีกต้นนะครับ นี่นะครับ ใช้กรดยาง สารจับยาง บวกน้ำกรดฟอร์มิก หนึ่งต่อหนึ่ง รู้สึกว่าน้ำยาง แข็งไวแข็งตัวเร็ว ดูอีกต้นนะครับ
ดังนั้นนะครับจะพอสรุปได้ว่าการใช้กรดฟอร์มิกซึ่งมี อัตราหรือต้นทุนในการผลิตยาง ก้อนถ้วยนั้นค่อนข้างจะ มีอัตราในการลงทุนสูง ซึ่งมี สภาวะค่อนข้างจะแพงนะครับ พอมาผสมผสานกับตัวสารจับยางแม็กฟูในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว นอกจากจะทำให้ได้ยางก้อนที่แข็งตัวเร็วแล้วยังช่วยลดต้นทุนในการทำยางก้อนให้กับพี่น้องชาวสวนยางที่ใช้กรดฟอร์มิก เป็นอย่างดีครับอยากให้ทุกท่านได้ทดลองนำไปใช้และทดสอบดูครับว่าดี จริงอย่างประการใดอยากให้ทุกท่านได้นำไปใช้นะครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับคุณมนูนอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับในสวนยางที่ได้ใช้ สารจับยางแม็กโฟของเรานะครับในการทำ ผสมผสานกับกรดฟอร์มิก เราขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม ชมรายการของผมภูมิวีรพัฒน์สัมภภัยกับเพจยางพาราหน้าตายและ แก้ปัญหายางหน้าตายขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ